สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับเมื่อนี้เฮามาฝึกนิ้วเพลงเดือนเพ็ญนะครับมาเฮาเคียงสายกันเลยครับผม A minor มีลามีครับ สายล่างมีสายกลางลาสายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีลามี ครับ มา เฮามา เริ่มกันเลยครับ เพลงเดือนเพ็ญนะครับ อันนี้เป็นท่อนขึ้นหรือท่อน intro เนาะครับเนาะ เริ่มเลยครับ มีมีซอนเลโดโดลา โดซอนมีซอนลาโด โดซอน ซอนสายสามครับ มีซอน สายสามเป่า แล้วก็มาซ่อนสาม เอาไหมครับ เราจับทาบจังสี่เลยก็ได้ครับ บ่ต้องเอาขึ้นเอาลงจังสี่วันดอก นะครับ เลมีซอนเลมีซอนลามี เอาแถวหนึ่งกับแถวสองต่อครับ ผมลืมบอกว่าเฮาใส่นิ้วสี่กับนิ้วกลางก็ได้หรือนิ้วสี่กับนิ้วนางก็ได้เนาะครับตามถนัดครับต่อไปแถวที่สามครับ ซอนมีเลโดเลลา โดซอนมีซอนลาโด โดซอนมีซอนลาโดนี่ครั้งที่สองแล้วครับ ต่อด้วยแถวที่สี่ครับเลมีซอนเลมีเลโดลาโด มีเลโดลาโด ครับนี่คือท่อนขึ้นหรือท่อน intro เนาะครับ ทบทวนครับ นี่คือท่อนขึ้น บาดที่นี่ ลักษณะเดียวกันท่อนขึ้นบาดที่นี่เฮาเอาท่อนดนตรีบาดที่นี่ ท่อนดนตรีหรือท่อนโซโล่ ท่อนโซโล่เฮาก็เอาท่อนนี่แหละครับท่อนเฮาเล่นนี่แหละท่อน intro นี่แหละห่างแต่ว่ามาเล่นข้อกลาง เล่นจังไดติ กันนี่มันก็เป็นโดเรมี ฟาซอนลา ครับ ตัวนี้ก็ไล่ลงมาก็โดเรมีฟาซอนนะซอนอยู่นี่ลาอยู่นี่ตัวนี้ก็เป็นโดเรมีคือเก่า ครับ สายหนึ่งโดเรมี สายสามก็เป็นโดเรมี มาเฮามาลองฝึกข้างล่างลองเบิ่งเนาะครับบาดนี้ตัวเป็นท่อนดนตรีเนาะครับ นี่ลาครับนี่ มีมีซอนเลโดโดลา โดซอนลา โดซอนมีซอนลาโด มีใส่ตัวเทิงครับ เลมีซอนเลมีซอนลามี แถวสามซอนมีเลโดเลลา โดซอนมีซอนลาโด เลมีซอนเล มีเลโดลาโด เอามาทบทวนใหม่กัน เอาไหมครับ เป็นยังไงครับ ใส่โน้ตตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเข้ามาใส่ข้อกลางก็เป็นดนตรี แล้วก็ กลับไปเล่นหม่องเก่าอีกอะ บัดนี้เฮามาเล่นล่างกะ ครับก็ประมาณนี้เนาะครับ เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย คิดแต่ว่าผมสุทัศน์นี่เอาตัวโน้ตมาชวนญาติพี่น้องฝึก เฮาฝึกตัวเทิงได้แล้วบัดทีนี้เฮาก็มาหัดฝึกตัวล่างครับ ได้ตัวล่างแล้วเฮาก็หัดขึ้นหัดลงนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เฮา บ่ทันรู้จัก บาดเฮามารู้จักแล้ว เฮาก็ไปบอกผู้อื่นต่อไป เฮ็ดให้มันคล่องครับจั่งผมนี่ก็บ่ทันได้คล่องเป็นการฝึกคือกัน คลิปวิดีโอของผมนี่บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึกมาเอาอีกเทื่อนึงครับเอาจากทางเทิงก่อนครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังเสียหายนะครับ เฮาฝึกตัวนี้แล้วก็มาฝึกตัวนี้เป็นโน้ตตัวเดียวกันคือเก่าตัวนี้เสียงสามัญตัวนี้เป็นเสียงแหลมตัวนี้อยู่ข้อกลางวันเถอะครับ อยู่ทางพี่ก็มีอีกแต่ว่าเฮาไปบ่ทันได้ฮอดปานนี้ผมก็บ่ทันได้ฝึกเนาะครับมันมีอยู่ซุหม่องนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นดนตรี เป็นท่อนดนตรีครับ ครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายเนาะครับ สำหรับวิดีโอของผมบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก เป็นการฝึกร่วมกัน ฝึกนิ้ว เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย คือแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่ เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องฝึก ฝึก หลังจากที่เฮาฝึกแล้ว มันปวดหลังปวดแอว เฮาก็ยืนดีดยืนฝึก หลังจากยืนดีดยืนฝึกแล้ว ยามมื้อแลงกินข้าวแล้ว ถือพิณออกหน้าบ้านเลยครับ ใส่เลย บ่ต้องเอาตัวโน้ตไปนำพร้อมนะครับ เฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำ นี่คือฝึกดีดพิณ แนวคิดของผมก็คือว่าฝึกดีดพิณ เพื่อเล่นให้เจ้าของฟังนะครับ มันจั่งค่อยสิสำบาย บายใจ บ่ต้องไปคิดว่าเฮาสิไปประชันขันแข่งกับผู้ใดเนาะครับ มันกดดันเจ้าของครับ คิดว่าเล่นม่วนเจ้าของ คันมีอารมณ์ มีหยังเฮาก็เล่น บ่มีอารมณ์ บ่มีเวลาเฮาก็บ่เล่น เล่นมื้อละเล็กละน้อยนะครับ จั่งของผม ขอยกตัวอย่างของผมนี่ ยามมื้อเช้า อุ่นข้าวนึ่งข้าวก็ถือพิณไปอยู่หน้าเตาเลยล่ะครับ หน้าเตาแก๊ส ใส่ก็เอาคาหั้นเลย คันมาเฮ็ดอยู่นอก หม้อข้าวสิไหม้ <laughs> เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ถืกฮ้ายอีกครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายครับ สิ่งสำคัญก็คือเฮาเข่งให้มันถืกนะครับ มีลามีนี่ สากลเลยครับ ครับ ขอให้เฮาเข่งได้มีลามีนี่ รู้แล้วครับ มันเป็นคอร์ดสากลครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามี เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่ง เนาะครับเนาะ มา เอาอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางเนาะครับ โชคดีครับ